จันจันนี่เฮ้ยจริงๆไอใส่ชุดนี้เนี่ยมันก็ช่างเหมาะกับการเดินสวนเหมือนกันนะเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกนะผมใส่ชุดนี้ผมไม่ได้ใส่ชุดนี้เลยมันก็ดูแบบว่าเหมือนเราเนี่ยจะไปบุกป่าบุกอะไรเนี่ยแล้วคุณอ๋อวันนี้ไม่มีสีแดง อ๋อนี่เขามาตัดหญ้าใหม่แล้วไหนดูสิครับอะไรนะครับ นี่ไงเดี๋ยวเราจะลองทักเขาหน่อยสิแต่ดีขอทักทายหน่อยวันนี้ดียังไม่ทักทายเขาเลยตัวนี้ชื่ออะไร
สมพร
ตัวนี้สมพรเก่งมาก
เขานอนอยู่เลยอย่าไปแกล้งเขา
พรครับ
ไม่ได้แกล้งค่ะอันนี้ทักทายเซฮายสมพร
คุณช่วยดูตรงนี้ครับ
นี่ขุดหลุมนะทุกคนขุดไปซะแบบจะเจอสมบัติอยู่แล้วเนี่ย
คุณจะขุดออกจากที่นี่ มา
Prison Break Jail Break
วันนี้มานี่มาสมหวังครับ
ว้าวสมหวัง
สมหวั งโชว์หน่อยตอนนี้ตัวใหญ่มากเลย
สมหวังขู่ daddy แล้ว daddy มาหาไม่บ่อยใช่ไหม
สมหวังมาจับหน่อยแล้ว จำไม่ได้หรอ จำไม่ได้หรอ
นี่เขายังไม่ลืมกันนะ
ลืมกันหรอกเราไปต่างประเทศเยอะ
เราเคยบอกคนหรือยังว่าสมหวังเคยไม่สบายแล้วเข้าโรงพยาบาลนะเสียตังค์ไปเยอะเลยค่ะ
ใครไปโรงพยาบาลอ่ะ
นี่ค่ะสมหวัง
ทำไมสมหวัง
สมหวังเป็นปอดบวมค่ะ
ทำไมต้อง
ช่วงหน้าหนาวค่ะ
เป็นพยาบาลของเต่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะ
แล้วเต่านอนลงที่ไหนอะคะ
เต่าคือไปเสร็จแล้วก็เอ็กซเรย์ให้ยากลับมาค่ะรู้สึกว่าจะเสียไปหมื่นกลางๆเลยค่ะ
เขาสามารถที่จะใหญ่ได้ขนาดไหน
เรามาช่วยกันทำ
เท่า
อุ้ย
ไหม
หินนี้ได้ไหม
ก็น่าจะเกือบเท่านะคะตอนนี้เขาก็ครึ่งหนึ่งของหินนี้แล้วไหมคะ
เกือบเท่านะ ประมาณเกือบครึ่งได้ครับ
เกือบครึ่งเกือบครึ่งใช่ค่ะนี่
เขา ออกมาโผล่หัวออกมานะ
เด็กๆขาตอนนี้หลังบ้านเราอะหลังบ้านที่ให้พี่เลี้ยง
เจอกันนะทุกคน
เสร็จแล้ว
ให้แม่บ้านเสร็จยังคะ แล้วคุณได้ดูหรือยังคะ ยังไม่เห็นเลยอยากไปดูไหมคะงั้นคุณนำไปเลยค่ะ
ฉันติด
ฉันติด โอ้ no คุณต้องใช้แรงอีกหน่อยหนึ่งสองฮึบ
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว
นี่ เดี๋ยวนี้เวลาพูดกันนะฉันไม่ไหวแล้วฉันติดนะ
เธอ
นี่
อย่างเงี้ย
เธอ นี่ฉันเธอนะจ๊ะฉันเธอ
ที่เราทำใช้ process ทำหลังบ้านเนี่ยผมว่าประมาณเดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง
พูดตรงๆคือเราไม่เคยอยู่บ้านกันมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็ปริมาณของคนที่อยู่ในบ้านเราอ่ะก็ขยายมากขึ้น
เอาจริงนะเริ่มต้นเลยนะเราอยู่ด้วยกันแค่2คนแม่บ้านก็ไม่มีด้วยซ้ำจะมีแม่บ้านมาทำความสะอาดอาทิตย์ละ1 ครั้งเอง
อาทิตย์ละครั้ง แต่แบบว่าไม่ได้ให้อยู่ด้วยก็คือมาเช้าเย็นกลับ
ใช่ มาเช้าเย็นจับกลับนี่คือยาวเลยนะจนทีเนี้ยเรามีสมคิดก็มีป้าทวนมาคนแรกเลย เหตุผลของป้าทวนเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยนะ คือเลี้ยงสมคิดแล้วเราอ่ะต้องไปทำงาน ตอนนั้นรู้สึกว่าเริ่มแบบถ่ายละครด้วยกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย เราอ่ะก็เลยคิดว่าเราอ่ะควรจะมีแม่บ้านเพื่อที่จะอย่างน้อยเวลาเราไม่อยู่ทั้งคู่สองคนอ่ะ
เขาจะได้เฝ้ากัน
เขาจะได้เฝ้ากัน
เป็นเพื่อนกัน
หรือเวลาเราไปเมืองนอกก็จะได้แบบมีคนมาดูมาเฝ้าเขา นี่คือจุดเริ่มต้นของการมีคนอยู่ในบ้าน
พอมีลูก ก็ขยาย
โหขยายไวมาก
ก็มีพี่เลี้ยงมา2คนซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่ผมมีคนอื่นมาอยู่ในคอนโดด้วยซึ่ง
ไม่ชินเลย ปกติมีกันอยู่แค่2คนกลางวันน่ะ จะแต่งตัวยังไงจะแก้ผ้าเดินออกไปยังไงก็ได้นึกออกไหมมันไม่มีใคร
เธอแก้ผ้าอยู่บ้านเหรอ
แหม มันชิลมากเพราะมันไม่มีใครเลยนึกออกใช่ไหมไม่ใช่แค่พี่เลี้ยงที่อยู่ในบ้าน แต่เขาคือทะลุเข้าออกได้ทุกห้องตั้งแต่วันแรกที่ลูกคลอดเลย
โอ้ยอันนี้ต้องเล่าให้ฟังทุกคนผมอยู่ในห้องนอนผมเพิ่งอาบน้ำมาแล้วผมกำลังเช็ดตัวอยู่แล้วเขาเปิดเขาคือเขามีมารยาทเขาก็เปิดเลยคือ
คือจะต้องบอกก่อนเหตุผลว่าทำไมพี่เลี้ยงถึงต้องเข้าห้องนอนเราได้เพราะว่าตอนนั้นน่ะคือกี้ให้นมลูก
ต้องเอาลูกมากินนม
ต้องเอาลูกมากินนมเพราะฉะนั้นน่ะกี้อยู่ตรงไหนอ่ะ
แต่ไม่ใช่แม่อยู่คนเดียวไงพ่ออยู่ด้วยไงทุกคนพ่อเพิ่งอาบน้ำเสร็จไง
พ่อกำลังอย่างนี้เลย
พ่อกำลังไม่ใช่เวอร์ แล้วเขาก็เฮ้ยเปิดปุ๊บโอ้พ่อใช่ค่ะแล้วเขาก็ปิดทันทีเลย
พ่อกำลังเช็ดตัว
ทุกคนคิดว่าเห็นไหม
เห็น
พอมี2คนปุ๊บคราวนี้เราก็รู้สึกว่ากลายเป็นอยู่ในนั้นนะ3คนละเรา2คน5คนลูกอีก2คน7คนนั่นก็คือเหตุผลที่เราอะย้ายออกจากคอนโดเพราะว่าพื้นที่เล็กเกินไปพอเรามาอยู่บ้านซึ่งเป็นบ้านหลังแรกเราก็กะไม่ถูกหรอกว่าอะไรควรจะอยู่อะไรยังไงแต่คราวนี้พออยู่ไปนานๆเนี่ยหลังบ้านไม่ได้มีกันแค่นั้นแหละพี่เลี้ยง2ป้าทวนแม่บ้านพี่สุแม่ครัว5คนรถ
อยู่ไม่พอ คนขับรถ
นี่6คนแล้ว6คนต้องอยู่หลังบ้านด้วยกันซึ่งมันไม่พอจริงๆ
มันไม่พอ
แล้วเราอยากให้เขาอยู่แบบสบายๆของเขาแบบสบายรีแลกซ์สบายๆพื้นที่มีพื้นที่หน่อยไม่ใช่มาอยู่แบบว่าแออัดหรือว่าแบบว่าไม่มีความสุข
ก็อยากจะ เข้าห้องนอนสบายพื้นที่แบบ เราอ่ะจะทำให้เขารู้สึกว่าแบบ
ทำให้เขารู้สึก happy เขาก็จะได้อยู่ที่นี่นานๆเราเปิดที่ห้องครัวก่อนก็ได้
เหนื่อยใช่ happy ห้องครัวใหม่ก่อนเลยไหมคือหลายอย่างมันกะผิดครัวเล็กเกินไปแม่ครัวทำให้เรา
เพราะว่า คน
พี่เลี้ยงทำให้ลูกแล้วเขาก็ต้องทำของเขากินกันเองอีกโอ้ยมันแบบมันหลายอย่างทีเนี้ยตรงนั้นไม่พอก็เลยบอกว่าครัว ขอเลยนะขอใหญ่ขึ้นอ่ะ2 เท่าไปเลย
ตรงนี้เนี่ยแต่ก่อนทุกอย่างมันก็จะอัดอยู่ตรงนี้หมดมันก็จะมีตู้เย็นอยู่2อันเพราะไม่พอแล้วก็เป็นลานตากผ้ารีดผ้าก็ไม่มีที่มากี้ก็บอกไหนๆทำทั้งทีอ่ะเราก็ทำทีเดียวไปเลยดีกว่าคราวนี้ตรงนี้ก็ยังจะเป็นลานซักล้างอยู่
คะ แต่เรามี
ห้องรีดผ้า
ห้องรีดผ้าแล้วแต่ก่อนจะไปห้องรีดผ้าเราขอไปห้องครัวก่อนได้ไหมคะ
ไปห้องครัวเชิญครับเชิญห้องครัวครับ
แต่ก่อนห้องครัวเราเนี่ยจะจบแค่ตรงนี้เลย
จบตัวนี้ นี่
แค่นี้
จบตัวนี้
เนี่ยจบแค่นี้เลยทีเนี้ยปัญหาก็คือพอคนนึงทำกับข้าวอีกคนนึงต้องเดินล้างจานมันค่อนข้างแออัด
มันแน่นไป
มันแน่นเพราะว่ามีตู้เย็นอยู่ตรงมุมนี้อีกมีถังขยะมีอะไรวางเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงเนี้ยน่าจะประมาณแค่แบบ1.20 เมตรอะไรอย่างเงี้ยความกว้างของพื้นที่ในการเดินไม่พอ
ไม่พอ
เราก็เลยบอกขอทะลุไปเลย2 เท่าเลยค่ะ
นี่พอทะลุเป็น2เท่าแล้วมันเป็นยังไงครับ
เราก็เลยมีไอแลนด์ตรงนี้เผื่อใครจะสับผักก็สับใครจะผัดก็ผัดใครจะใช้เตานี้
หรือ ใครจะทำโรตีก็ตกมันลงในนี้ได้เลย
ก็ทำตรงนี้แล้วตรงนี้เราทำเป็นตู้เย็นเพิ่มไปเลยจ้า
ฮะมีตู้เย็นด้วยเหรอ
แน่นอนสิจ้าพ่อฝั่งนู้นเป็น ตู้เย็นนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นที่เก็บของเพราะเราอ่ะไม่อยากให้ของมันรกอันนี้ก็เป็นตู้เอาไว้เก็บของแห้ง
เก็บของแห้งจริงเพราะว่าอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะ
เปิดมา ไม่ได้สปอนเซอร์นะ
แต่มีเส้นหมี่อบแห้งไวๆอยู่ครับ
เก็บของแห้งจริงๆพวกข้าวพวกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเรายังไม่ได้มาสต็อกของนะแต่ว่าเราก็จะมีแบบมาสต็อกของ ตรงนี้
อันนี้เป็นตู้เย็นแค่ของ freeze ลูก
ใช่อันนี้นี่คือใช้ตั้งแต่ตอนแช่นมและสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาที่กี้อยากได้มากๆและกี้คิดว่าพี่ป๊อกก็น่าจะ happy มากอย่างหนึ่งคือเตาแก๊สเพราะบ้านเราไม่มีเตาแก๊ส
ผมอะไม่รู้ว่า happy หรือไม่ happy เพราะทำไม่เป็น
ไม่ใช่ happy เพราะอะไร you อยากกินข้าวผัดสเปนแต่ถ้าข้าวผัดสเปนแบบที่ขอบไม่ไหม้อะต้องใช้อะไรคะ
เตาแก๊ส
ที่จริงอ่ะจะบอกว่าเตาแก๊สตัวเนี้ย
อ๋อเอลิก้า
ถ้าสมมติว่าเราใช้ในบ้านอ่ะตัวเนี้ยมันดูดควันได้ด้วยนะเปิดตรงเนี้ยเป็น hood ดูดควันคือทำกับข้าวแล้วมันก็จะดูดควันลงไปตรงนี้ไม่ต้องมีอันนี้
อะไรอันนี้ก็ดูดด้วย
แต่อันเนี้ยกี้บอกว่าโอเคอันเนี้ยมีให้ดูดหนึ่งแล้วแต่ไม่พอเผื่อเราทำอะไรที่มันแบบ แม่เจ้าโว้ยอย่างเงี้ย
เช่น
กะเพราก็กลิ่นแรงนะผัดกะเพราอ่ะ
ไม่ใช่แค่กลิ่นแรงควัน
ควันด้วย
ถ้าเป็นก้างยุ่งเนี่ย
กุ้งย่าง
มันจะเยอะมาก
เราไม่ย่างกุ้งตรงนี้
<laughs> ใช่
อ้าว
เราเวลาที่
อ๋อเรามีเตาของเราตรงนู้น
ใช่เวลากุ้งที่ฉันย่างให้เธอนั้น
เราไปย่างอีกเตาหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราก็เลยมีเตาแก๊สแล้วเราก็เพิ่มฮูดเข้าไปเพื่อที่ว่าจะได้ดูดแบบฉ่ำว้าว
ในนี้ไฟมันพอป่ะมันไฟไม่พอนะ
พอนะ
พอแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เออ <laughs> ใช่
พี่วันนี้พี่เป็นอะไร
อ่ะคุณมาตรงนี้เนี่ยอันนี้คือของเก่าเราแต่ผมเห็นให้ผมงงว่านี่คืออะไรคุณช่วยนำเหนอหน่อยครับนำเหนอเปิดไฟหน่อยไหมเปิดไฟ
มันคือเตาวอก มันคือเตา
เนี่ยไฟตรงนี้มันต้องเป็นแบบนี้
เคยเห็นแบบร้านอาหารจีนที่เขาแบบเป็นไฟฟู
เตาร็อกเหรอ
แรงๆเตาวอก
เอาเตาวอก
เตาวอกมันคือเตาจีนนั่นแหละที่ไฟฟูแรงๆแล้วก็เป็นแบบกระทะแบบโค้งๆอย่างนี้เนาะแล้วที่เขาแบบจับแล้วเขาก็ซับ แบบอย่างเงี้ย
โอ้แบบผักบุ้งไฟแดง
เหมือนผักบุ้งไฟแดงสไตล์อย่างนั้นก็คือส่วนมากอาหาร Asian อ่ะมันก็เป็นสไตล์อย่างเงี้ยแหละไอ้เตาพวกเนี้ยมันคือเตาฝรั่งทั้งนั้นแหละ
อ๋อแต่เวลา
ทอดเบคอนเนี่ยทอดไข่ดาว
ฝรั่งมาอยู่กับ Asian ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ
ครัวเราประมาณนี้
รอแล้วอย่าไป
ใหญ่มากสะใจโอ้โห
โอเคครับ อุ้ย
โอ้
โอ้โห
โอ้เธอคิดว่าฉันทำอาหารประเภทไหนอร่อยสุดอาหารไทยกับอาหารฝรั่งหรืออาหารญี่ปุ่น
ลืมย้ายของ ไม่คุณผมไม่ได้พูดเล่นนะ เขาอะ up level มากคือตั้งแต่สมัยก่อนที่เขาอะจะสร้างครัวสร้างอะไรพวกเนี้ยผมแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอมันแพงมากกลัวไม่คุ้มค่าแต่เขาใช้แล้วเขาพัฒนาเขา up level มากทุกคนเขา up level จนผมตกใจเข้าเรื่องเลย
เข้าเรื่องเลย
ผมอยากเปิดร้านให้เขาแต่ chef's table นะทุกคน
ไม่เอาอ่ะไม่ ไหวหรอก
chef's table นะใครสนใจคอมเมนต์มาหน่อยเพราะอันนี้ผมซีเรียสผมคิดจริงแต่ผมต้องอยากได้ feedback ด้วยว่าถ้าผมทำเนี่ยมันจะได้การตอบรับที่ดีไหมผมเนี่ยจะสร้างร้านเล็กๆของเขาเรียกว่าร้าน
อ่ะ ร้านอะไรอ่ะ
เอา
ฉันไม่ได้เป็นคนคิดไงอ่ะ
เอาสร้างให้อย่างเดียว <laughs> ชื่อร้านไม่คิด
ต้องเรียกว่าร้าน เดี๋ยวชื่อร้านบอกอีกทีแล้วกันอาหารเป็น
อ่ะเดี๋ยว
chef's table เพื่อง่าย1วันเนี่ยรับได้แค่1 ปาร์ตี้เท่านั้น
หนึ่งโต๊ะ หนึ่งวันหนึ่งโต๊ะ
6 คน 8 คนหรืออะไรก็ว่ากันไปแล้วคุณได้เปิดประสบการณ์เพราะว่าคุณจะมากินที่เนี่ยผมไม่ให้คุณเข้าถนนนะ
อืม
คุณต้องนั่งเรือเข้ามา
นี่โอ้โห
โอ้โห
สนใจไหม
ปีหนึ่งเปิดกี่วันครับเนี่ย
ก็แล้วแต่เขาแล้วแต่อารมณ์ของเชฟโอมากาเสะไงแล้วแต่เชฟ
โอ้ถ้าแล้วแต่อารมณ์ของเชฟปีหนึ่งน่าจะ1 วันนะ
เฮ้ยอันนี้ซีเรียสนะ
ครับ
สนใจคุณพิมพ์บอก
เออ
นี่นี่นี่แล้วสรุปฉันทำอาหารอะไรอร่อยสุดฝรั่งไทยญี่ปุ่น
โอ้โห
ผมว่าก็ผสมผสมกัน
ฟิวชั่น
เดี๋ยวใช่
เพราะฉะนั้นร้านอาหารของเขาคือฟิวชั่นครับ
ฟิวชั่น อ่ะแต่จะทำหรือเปล่าค่อยดูอีกทีนึงนะจ๊ะ
มาต่อ
มา
กันที่
หลังบ้านที่เป็นส่วนของแม่บ้านพี่เลี้ยงและคนรถ
ตรงนี้เป็นลานจอดรถที่เราจะให้จอดอยู่แค่ 2-3 คันเท่านั้นแล้วก็จะเอารถกอล์ฟเนี่ย จอดตรงนี้ด้วยส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะไปจอดที่โรงรถใหญ่คราวนี้เนี่ยเวลาจอดปุ๊บเนี่ยเขาจะเดินกันเข้าหลังบ้านตรงนี้ทุกคนมาปุ๊บปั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 ๊บถอดรองเท้ากันแถวๆนี้ได้นะครับผมแล้วก็เข้าไปได้เลยนะครับ
โอเคอ่ะเราถอดรองเท้าใช่ไหมคะ
เราต้องถอดรองเท้าครับพุ่งเข้ามาก็จะเป็นคล้ายๆที่ living room
Living room
นั่งกินข้าวดูทีวี
ชิลกินข้าวดูทีวี อะไรก็แล้วแต่นั่งเมาส์
เมาส์นาย
เมาส์นาย
ในห้องนี้เพราะว่าเมื่อกี้ได้ test กันแล้วระบบการเสียงค่อนข้างดีมากนะฮะ
ใช่
เสียงไม่ออกเลย
เสียงไม่ออกเมาส์นายได้อย่างสะดวกใจ
โอเคนะตรงนี้เราก็มีทีวีไซส์นี้ให้เขานี่เป็นทีวีเก่าที่เรามีตั้งแต่ห้องที่แล้ว
แล้วอันนี้ก็เป็น
ห้องนี้ที่เราไม่เคยมีมาก่อน
ขึ้นมาเป็นห้องที่ไม่เคยมี
ใช่ครับ
ห้องรีดผ้า เดี๋ยวจะมีแบบว่าเป็นที่เอาไว้แขวนแล้วบางทีเสื้อผ้าที่รีดเสร็จมันก็ต้องมีแขวนมีพับมีอะไรเดี๋ยวเราก็จะมีเป็นเหมือนแบบตู้แล้วก็หันมารีดพงรีดผ้าแถวนี้มีนู่นมีนี่แล้วเราก็มีแอร์ให้ด้วยเพราะว่า รีดผ้าไม่มีแอร์ ตายฉันบอกเลยฉันเคยรีดผ้าไอ้น้ำไม่มีแอร์ตาย
อ้าวมาต่อครับตรงนี้โซนนี้
อ่ะทีนี้เราเข้าเป็นโซนบ้าน
สมมุติว่าอยากจะเข้าห้องน้ำนะผมอยากจะเข้าห้องน้ำ
คุณมีห้องนอนที่นี่ไหม
ผมไม่มีเลยครับ
อ่ะเชิญทางนี้ค่ะ
ผมก็จะได้เดินมา
ห้องน้ำแขกอย่างเช่นคนรถเพื่อนแม่บ้านเพื่อนพี่
อย่างนี้
เพื่อน
ถ้าเป็นคนจีนเข้าได้ไหมครับ
ได้จ้า
อ๋อ
เชิญจ้า
เรียกว่าเข้าได้แต่แขกนะครับนี่ครับห้องน้ำนะครับก็มีส้วมหนึ่งอันนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาอะมีไว้ทำไมเขาคิดว่าอาบน้ำในนี้ด้วยเหรอ
ไม่ได้อาบหรอกค่ะ
ไม่ได้อาบแต่เอาไว้พาดกางเกงบางคนเนี่ยเวลาปล่อยทุกข์เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากกองกางเกง
ไว้กับพื้น
กับพื้น เช่นผมจะถอดก่อน
ถอดร้อยถอดร้อย อันนี้เพื่อสายถอดร้อย สายถอด5เนี่ยไม่มีปัญหาแต่สายถอดร้อยเนี่ย
ถอด5
ถอดแค่50
อ๋อ
ถอด50นี่ล้างมือข้างนอก
ห้องนี้ห้องน้ำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะพาไปดูห้องนอนของพี่เลี้ยงแล้วก็ของป้าทวนนะครับเราเปิดห้องเดียวแล้วกันเพราะว่ามันเหมือนกันทุกห้องมีอย่างเงี้ย3ห้องตอนนี้เขาเพิ่งย้ายของเข้ามาให้ดูได้ครับให้ดูได้ครับว่าของเยอะขนาดไหนตะแนน อันนี้เรา
ตู้เสื้อผ้า
เขายังไม่ใส่ของเลยนะ ตู้เสื้อผ้าขาวเก็บของเขา นอนที่นี่
นอนตรงนี้ เราควรจะไปซื้อโต๊ะข้างเตียงให้เขาสักอันหนึ่งไหม
ถามเขาก่อน
เดี๋ยวเราถามเขาว่าเขาใช้ไหมโต๊ะข้างเตียง
ก็ด้วยความที่เวลาผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยแต่งหน้าเขาต้องการแสงธรรมชาติ
นี่
เราก็จะมีแสงธรรมชาติเนี่ยส่องมาจากตรงนี้ให้เขาได้นั่งตรงนี้แล้วก็แต่งหน้าได้เลยและนี่ก็คือห้องน้ำของเขา shower ส้วม ล้างหน้า นี่ก็คือหนึ่งห้องเรามีทั้งหมดเนี่ย3ห้อง
แบบเนี้ยเหมือนกันเลยแฝดสาม
นี่คือเขามีกรอบรูปอะไรด้วยอ่ะ
ฉันประมูลรูปลูกมาจากที่โรงเรียนจ้ะ
รูปลูกรูปลูกต้องประมูลด้วยเหรอ
ต้องประมูลสิจ๊ะ
ฮะเท่าไหร่
3,000 อันนึง
ลูกตัวเองอะนะพี่
ใช่ที่เขาช่วย
ลูกทำ
ลูกทำ
เราซื้อมาให้เขาทำที่บ้านก็ได้
ไม่เขาไปช่วยเด็กปากแหว่งเพดานโหว
อ๋อแหมไม่เล่าให้ฟังโห
อ๋อ เออ
เขาไปช่วยเด็กปากแหว่งเพดานโหวสี่
ถ้าอย่างนั้นก็ได้โหไม่ใช่นึกว่าแบบว่าไม่ได้ทำอะไรเลยไปแบบประมูลมาผมก็แบบ
อันนี้ 3,000 ไม่แล้วก็อันนี้4,000รวมแล้วฉันก็เสียตังค์ไป7,000จ้ะ
อ๋อโอปิกัสโซอยู่นะ
ปิกัสโซอยู่นะ
ค่อนข้างที่จะกว้าง
ก็นี่ไงห้องแม่บ้านยังไม่มีกรอบรูปเลยเนี่ย
นี่เลย <laughs> ประมูลปิกัสโซมาห้องแม่บ้านโอ้โห
เนี่ย นี่ คิดไอเดียนะ
มีเย็นเยอะทำให้ค่ะอันนี้ก็ด้วยค่ะ
โอ้ อันนี้เราได้ซื้อมาหรือเปล่า
ซื้อมาค่ะอยู่ข้างใต้ตรงนั้น
อ๋อนี่ไงมีหลักฐาน กลัวไม่เชื่อว่าลูกเราทำ
ใช่
อันนี้ก็มีหลักฐานอันนี้ถ่ายดูสิไหนดูสิ ไม่เห็นเราเลยไม่เห็นอันนี้
ไม่ เห็นแต่มือแต่ว่าเขาบอกว่าเขาทำเขาเป็นคนบอก
ตอบไม่ได้แล้วอันนี้โดนต้มแน่เลย
ไม่เขาพูดอันสีดำอันนั้นหนูพวกหนูได้ทำกันปะครับ
ไม่ได้ทำ
อ่า
มีอันนั้นหนูได้ทำปะลูกทำอันนู้นหนูทำด้วยใช่ไหมคะ
กับอันนี้ก็ไม่ได้ทำนี่ก็ทำนี่ไงมิยาทำกับนารินกับพัฟฟิน
โอเคทำคนนึง อ๋อหนูทำกับนันลินกับพัฟฟินโอเครอดเกือบแล้ว
นี่ไง
ไม่งั้นโทรหาแม่คนหนูแหละแม่คะ ซื้อคืนไหมคะแม่คะ
และนี่ก็ประมาณนี้นะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่าผมอยากให้เขามาทำเพิ่มตอนนี้คือเขาทำเสร็จแล้วล่ะแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่โอเคเพราะว่ามันก็ชิลอะเดินออกเข้าออกได้เลยมันก็จะกึ่ง outdoor หน่อยๆนะแต่ปัญหาคือบ้านเราเนี่ย
อืม
ธรรมชาติค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ มันก็จะมีแมลงมันก็จะมีจิ้งจกมันก็จะมีงูเนี่ยเปิดทิ้งไว้นะ
เปิดทิ้งไว้มันก็ เข้าไปในห้องเขาได้
สมมติป้าทวนอยู่ในห้องเนี่ย แน่นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาทำแล้ว
ประตู
ประตูคือตอนแรกออกแบบไม่ใช่แบบไม่มีประตูไงพอมาเห็นหน้างานผู้บอกไม่ได้มันต้องมีจริงเขาก็เลยจะตีกรอบขึ้นมาเป็นกรอบกระจกนะครับปึ๊บ
ปึ๊บ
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 แล้วเป็นประตู
ค่ะ เท่านี้ละจ้าสำหรับหลังบ้านที่เป็นแบบว่าทำใหม่ขึ้นมา
ไปทำงานก่อนนะ
เชิญจ้าไม่ต้องวกกลับมาแล้วจ้า ก็เป็นโซนหลังบ้านที่เราทำให้ใหญ่
ไปก่อนไปทำงานก่อน
ลูกตลกปะเนี่ย โอเคอันนี้ก็คือเป็นส่วนที่เป็นหลังบ้าน
หลังบ้าน
เราคิดว่าเราก็มั่นใจแล้วแหละว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบ final จบแล้วจริงๆเพราะเราคิดว่าพอละถ้าไม่พอเนี่ยต้องปรับที่ทัศนคติเราละไม่ได้ปรับที่ตัวบ้านแล้วนะจ๊ะ
จบ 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 แต่มีอีกหนึ่งอย่างที่ยังไม่จบแล้วเรากำลังรออยู่ ก็คือห้องลูกเขามาแก้แล้วนะทุกคน
แก้แล้วตอนนี้ขาดอีกแค่อันเดียวคือเปลี่ยนเชือก
เปลี่ยนเชือก
ซึ่งเข้าใจว่าเชือกมันน่าจะต้องใช้เวลาในการสั่งเอยอะไรเอยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะนัดมาเปลี่ยนเชือกขอให้เสร็จเรียบร้อยดีแล้วลูกจะได้ไปสักทีเพราะว่าลูกบ่นกับกี้ทุกวันเลยว่าอยากไปอยู่ห้องตัวเองแล้วอยากนอนห้องนอนแล้วไม่อยากนอนห้อง
ไม่ได้อยู่
study แล้ว
แต่ไม่เสร็จก็ดีเหมือนกัน
เพราะว่านอนห้องพ่อแม่ตลอดเลยถ้าห้องนอนตัวเองเสร็จแล้วเนี่ยจะนอนห้องตัวเองอย่างเดียวหรือจะมานอนห้องพ่อแม่บ้างคะ
นอนกับเราทุกวัน
จะไปเล่นอย่างเดียวตอนกลางคืนก็เล่นไม่ไปนอนกับพ่อแม่
นั่นไง เป็นแบบที่พูดเป๊ะ
โอเคแค่นี้แหละก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
นั่นแหละ
subscribe ให้เราด้วยนะจ๊ะและอยากให้เราทำอะไรอยากให้เรามีอะไรที่แบบว่าอยากดูจากเราอ่ะหรือว่าอยากจะให้เด็กๆทำอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้ด้วยได้เลยนะเราจะได้แบบว่าทำให้ทุกคน
ใช่ บอกมา ต้อง ถูกต้อง ถูกต้องครับ ก็ EP ต่อไปนะฮะ
โอเค
ถึงเวลาผมเปิดการาจของจริงของผมละ
Unleash the garage นะจ๊ะ
ถูกต้อง ก็ EP หน้าเจอกัน เดี๋ยวเจอเปิดการาจนะครับผม
เจอกันใหม่
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ